ประเด็นร้อนล่าสุดนะครับผมที่บอกว่า บังแจ็คต้มทีมงานบ้านพระอาทิตย์จนเปื่อยว่าอย่างนั้นทุกท่าน จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์กันจริงๆประเด็นนี้ผมยังไม่อยากพูดแต่ทีนี้ผมมาดูรายละเอียดแล้ว ผมก็เลยแบบได้ปฏิปต่อเรื่องราวแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้ผมยังแบบก้ำกึ่งอยู่นะครับผมเลยยังไม่กล้าพูดเมื่อคืนนี้มีคนถามผมเยอะ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปฟังคุณพุทธอภิวันก่อนนะครับผมกับคุณไอซ์สารวัตรนะช่อง 8 นะครับผม
กับเสียงปริศนาที่ว่าอะไรนะ
อืม
แล้วก็คำพูดเนี่ยนะฮะ
ไม่มีร้านอะไรเปิดเลย
จำได้ใช่ไหมฮะเอาเปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะนี่มันเป็นคลิปในมือถือแตงโมใช่ไหมเพราะดูเหมือนกับบังแจ็คเองเนี่ย
ครับ
ต้องเอาคลิปอันนี้ก่อนไม่ใช่สิ ต้องเอาคลิปที่เป็นต้นเรื่อง
ตอนที่เดินตอนที่เดินเนี่ย
สองคลิปก่อนนะฮะที่ถูกเอาไปเผยแพร่ก่อนหน้านี้แล้วมีเสียงด้วย
มีร้านเปิดเลย
นี่ มีร้านเปิดเลยดีออกนี่นะฮะนี่ พอบอกว่าไม่มีร้านเปิดเลยดีออกหลังจากนั้นเนี่ยอีกคลิปตัวหนึ่งที่มีเสียง
ก็คือไป
จนกระทั่งเราก็ตามไปที่นี่เขาบอกว่าเป็นคอกม้าใช่ไหม
ใช่
กับก่อนหน้านี้มันเป็นอู่เรือซึ่งเจ้าของคอกม้าก็ยืนยันกับเราว่าไม่มีที่ซ่อนแตงโมกลับมาตรงนี้ล่าสุดเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่ต้องอ้อมค้อมเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนอีซอเขาลงครับคุณผู้ชมฮะไหนขอดูภาพหน่อยอีซอเอาข้อความอีซอขึ้นมาก่อน
อีซออีกแล้ว
น่าจะมีคนโดนบังแจ็คต้มจนเปื่อย ได้ภาพหรือยัง
นี่ฮะ
เจ้าของคลิปบอกว่าเขาเป็นคนถ่ายคลิปเองกับมือส่วนคลิปที่โพสต์ TikTok ไปตั้งแต่ปี 65 ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับแตงโมเขาถ่ายทางเข้าบ้าน ถ้าคลิปนี้อยู่ในมือถือแตงโมเขาจะมีคลิปนี้ได้ยังไงเอาล่ะสิฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ย แล้วตอนแรกที่สงสัยว่าอยู่ในมือถือแตงโมเราก็ยังคิดกันว่าเอ้ยถ้าอยู่ในมือถือแตงโมแตงโมตอนนั้นต้องลงเรืออ้าวแล้วมือถือทำไมอยู่บนบก
ครับ
ถึงว่าแซนเขาก็เลยเขย่าใหญ่เลยเนี่ยนะฮะล่าสุดเจ้าของคลิปเปิดใจเลยวันนี้ไปหาตัวแล้ววันนี้
เราเรียก คุณอลิสก็ได้ฮะคุณอลิสอายุ 34 ปีเป็นคนที่โพสต์ข้อความนี้ลงเอาไว้แล้วเจ้าตัวบอกว่าเคยเอาภาพนี้ลงใน
นี่
TikTok ตั้งแต่ปี 65 เหมือนกันหลังจากที่ตัวของคุณแตงโมเสียชีวิตแล้วซึ่งบ้านของเจ้าตัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆในซอยนี้แหละก็เลยต้องมีการผ่านในเส้นทางนี้ก็เลยถ่ายเอาไว้ทั้งหมด 3 คลิปด้วยกัน
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าทำไมเขาไปรู้จักกับบังแจ็คและทำไมต้องถ่ายคลิปต้นสายปลายเหตุมันมาอย่างนี้ฮะเขาเองบอกว่าเมื่อ3ปีที่แล้วพอเขาทราบข่าวว่าโทรศัพท์มือถือแตงโมเนี่ยแม่เอาไปส่งให้กับแจ็คเขาก็เลยรีบติดต่อผ่านทาง Facebook ของบังแจ็คใช่ไหม
ครับ
จนกระทั่งบังแจ็คเนี่ยก็เลยทักเข้ามาหาเขาซึ่งเขาแนะนำไปตอนแรกเขาบอกบังแจ็คว่าไงมาบอกบังแจ็คถ้ามือถือแตงโมอยู่ในมือคุณแล้วเนี่ยวิธีที่คุณอยากจะเช็คว่าแตงโมเนี่ยตกเรือหรือแตงโมมีพิรุธอะไรไหมให้
เดี๋ยวผมขออนุญาตแทรกนิดนึง ก่อนที่จะให้เชื่อนะครับผม คุณอะไรนะอลิสอะไรเนี่ยนะครับเปิดหน้าก่อน <laughs> อันดับแรก ขอเปิดหน้าก่อน นะครับผมคือคนเราอ่ะใจแบบมันแบบบริสุทธิ์แล้วแบบมันไม่มีอะไรนะเปิดหน้าเลยนะครับเปิดหน้าชนเลย นะครับผมเหมือนผมนี่เปิดหน้าเวลาเห็นไหมทำข่าวเปิดหน้านะครับผม
ให้คุณเปิดแอปสุขภาพเพราะถ้าคุณเปิดแอปสุขภาพเนี่ยคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าสนใจนะ ตอนนี้มือถืออยู่ใน DSI ใช่ไหม
ครับ
เขาเป็นคนที่อยากช่วยแตงโมคือจิตใจเขาดีมากเขาติดต่อไปหาบังแจ็คเมื่อแม่ส่งมือถือให้แจ็คเขาก็บอกแจ็ค
อืม
ถ้าคุณอยากรู้มือถือแตงโมอยู่กับคุณใช่ไหมคุณเปิดแอปสุขภาพคุณจะได้รู้เลยว่าแตงโมเดินกี่ก้าวเพราะแตงโมลงเรือใช่ไหมมันจะได้จับได้ว่าการเต้นหัวใจการเดินเดินไหมหรือไปไหนหรือโดนลากอะไรยังไงพอเขาแนะนำไปแบบนี้ตอนแรกเขายังไม่นึกด้วยว่าคนนี้คือบังแจ็คจริงหรือเปล่าพอเขาทักไปเรื่อยๆปรากฏว่าหลังจากนั้นได้คุยโทรศัพท์เข้าใจว่าผ่านทาง Facebook แล้วเขาบอกเสียงเนี่ยใช่ละมันคือบังแจ็คตัวจริงหลังจากนั้นพอคุยกันเสร็จเขาก็เลยบอกกับบังแจ็คบังแจ็คผมอยู่แถวจรัญ92ตรงกับอู่เรือเลยนะบังแจ็คจุดที่แตงโมเนี่ยตกเลย บังแจ็คอยากให้ผมช่วยอะไรไหมผมยินดีจะช่วยผมอยากช่วยแตงโม บังแจ็คก็เลยบอกว่าถ่ายคลิปมาหน่อย เขาก็เลยถ่ายคลิปอู่เรือเอากลับไปที่คลิปฮะ ร้านที่ไม่ได้เปิดไอ้พวกนี้เอาคลิปนั้นขึ้นมาก่อน นี่ฮะปรากฏว่าพอเขาถ่ายเขาส่งไป3คลิปถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ซึ่งผมได้ส่งให้บังแจ็คแล้วเขากางหลักฐานด้วยว่าเขาส่งให้บังแจ็คจริงๆเท่ากับว่านี่ไม่ใช่มือถือแตงโมนะฮะเอาเปิดแชทขึ้นมาหน่อยหน้า1หน้า2หน้า3เต็มจอ
อย่าบอกว่านี่ไม่ใช่มือถือแตงโมนะครับคลิปนี้ไม่ได้อยู่ในมือถือแตงโมพูดแบบนี้มันโอเคกว่าเพราะว่าโทรศัพท์ยังตรวจอยู่นะครับผมจะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ใช่ของแตงโมมันไม่ใช่มันคนละประเด็นกันมันคนละเรื่องคลิปก็ส่วนคลิปเหมือนกับผมเวลาผมลงคลิปไปเนี่ยนะครับ ผมอาจจะโกหกว่าเอามาจากในมือถือพี่แตงโมอย่างนี้นึกออกไหมครับผม แต่ว่าคลิปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือถือแตงโมแต่เราจะไปพูดว่ามันไม่ใช่มือถือแตงโมมันไม่ใช่นะครับสำหรับประเด็นนี้ทีนี้เราไม่ต้องฟังแล้วแหละนะครับใครๆก็ฟังแล้วแหละใครอยากฟังคลิปเต็มคุณพูดก็ไปฟังเอาเองแล้วกันนะครับผม ในช่อง8แต่ผมจะมาสรุปให้ฟังว่านี่ด้วยความเป็นธรรมกับทั้งทุกฝ่ายนะผมไม่ได้เข้าข้างบังแจ็คเราไม่ได้เข้าข้าง คุณอลิสนะครับแต่ผมถามว่าอยากให้อลิสเปิดหน้าหน่อยแล้วกัน นะครับ คือมันมีคำถามจากผมว่า ติดต่อบังแจ็คบอกว่าอยากจะช่วย คดีแตงโมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดต่อบังแจ็คไปติดต่อบังแจ็คไปทำไม อยากจะช่วยแตงโมโน่นไปติดต่อแม่ ไปติดต่อคุณแม่แตงโมสินะครับ คุณมีอะไรคุณมีหลักฐานอะไรคุณก็ติดต่อไปสิ ถูกไหมครับติดต่อทำไมบังแจ็ค ถ้าไม่ไปติดต่อไปเอาคอนเทนต์นะครับผมถ้าส่วนตัวผมถ้าผมจะติดต่อบังแจ็คผมก็ต้องเอาคอนเทนต์นะครับเอาข้อมูลข่าวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมติดต่อไปนะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าพอติดต่อไปแล้วนะครับเขาพูดว่ามีอะไรให้ช่วยไหมบอกบังแจ็คบังแจ็คก็เลยพูดทำนองว่าให้ถ่ายคลิปให้อ่ะทีนี้การติดต่อไปแล้วไปพูดแบบนั้นนะครับผม คุณจะให้ช่วยอะไร นะครับ แล้วถามว่า บังแจ็คบอกว่าให้ช่วยถ่ายคลิปเอ้า แล้วคุณช่วยตรงไหนให้ไปถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้ให้นะครับผม อย่างเงี้ยมันช่วยยังไงครับผมถามจริงอันเนี้ย มันช่วยอะไร ถามก่อนถามอลิสก่อนว่าช่วยอะไร นะครับ นี่แหละครับคือการช่วยเหลือแตงโมไปถ่ายคลิปตรงจุดนั้นตรงจุดนี้แล้วบอกว่าช่วยเลย นะครับแล้วก็แนะนำเรื่องแอปสุขภาพอะไรนี่นะครับผม นะฮะ คือผมมองว่าเขาไม่ได้ช่วยเลย นะครับผมแต่ว่าการติดต่อไปเจตนาจริงๆเราไม่รู้ไง ฟังดูมันอาจจะดูดีใช่ไหมฮะว่าติดต่อไปเจตนาดีถูกไหมฮะแต่ว่าเจตนาจริงๆเราไม่ทราบหรอก นะครับอันนี้ผมพูดนี่ผมไม่ได้ว่าเขานะแต่ผมเพียงแค่ตั้งคำถามอย่างที่บอกไป เป็นเหตุและผลส่วนบังแจ็คแน่นอนแหละนะครับผม ก็เขาก็แบบเขาก็ทำแบบว่าเขาก็ทำเพจทำอะไรเนาะนะครับผมเขาก็ต้องลงคลิปลงอะไร นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีคนถ่ายให้ แต่ถ้าเขาโกหกในเรื่องของว่าเป็นคลิปนี้เป็นคลิป ในมือถือแตงโมเขาก็เกมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมันตอนนี้นะครับผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ นะครับประเด็นสำคัญว่าการตรวจสอบจาก DSI นะครับผม ยืนยันแค่ว่าโทรศัพท์ที่บังแจ็คให้ไปเนี่ยเป็นของแตงโมหรือเปล่า นี่ถ้าเป็นของแตงโมจริง ก็ มันก็ดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนหลักฐานอะไรต่างๆที่อยู่ในมือถือแตงโมเดี๋ยวเขาก็กู้กันเอง นะครับมันกู้อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วครับ มันมีแค่ไหนก็แค่นั้นพูดง่ายๆฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยเชื่อว่าอลิสไม่ได้มีผลอะไรกับทางคดี นะครับออกมาแฉตอนนี้ไม่มีผลครับ อาจจะเป็นการลิดเครดิตนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาใครๆก็อยากมีแสงเป็นเรื่องปกติ นะครับใครๆก็อยากมีแสงอยากจะได้ข้อมูลอยากจะได้ คลิปอะไรทำนองนี้นะครับผม มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญคือว่าถ้าบังแจ็คโกหกเรื่องโทรศัพท์คือจบเลยนะครับเรียบร้อยนะครับผม หนักเลยทัวร์นี่ลงฉ่ำเลย ผมพูดแค่นี้ แต่ว่ารอดูผลก่อนนะอย่าเพิ่งไปด่ากัน ทีนี้ในคลิปนี้ผมเห็นมันแชร์ว่อนกันตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้นะว่า ผมดูแล้วผมไม่เชื่อ เข้าใจไหมฮะ คลิปที่ดูกันเนี่ยผมคงไม่ต้องเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะขี้เกียจเอามาลงแล้วดูไปก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าผมดูแล้วมันไม่มีอะไรนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อคืนจำได้ไหมครับผมบอกว่าบางเพจบางช่องใน TikTok นะครับผม มันไม่เคยทำเรื่องข่าวแตงโมเลยนะครับ มันเป็นช่องทั่วๆไปแต่คนติดตามหลักพันน่ะ จู่ๆมันเอาคลิปนี้นะครับผมคลิปลักษณะนี้นะครับผมของเนี่ยแล้วมาอ้างว่า เป็นคลิปของพี่โมถ่ายนู่นอะไรอย่างเงี้ยเอามาลงนะครับผมยอดวิวเป็นล้านนะครับคนกดไลค์เป็นแสนอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงผมถึงบอกว่าเวลาดูข่าวหรือดูคลิปดูที่ไปที่มาของคลิปก่อน นะครับ นะ แต่บางแจ็คยืนยันว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของเขาเขาบอกว่าคลิปของเขามันอีกคลิปนึงแต่มันจะมาถ่ายคล้ายๆกันอะไรทำนองนี้แต่ว่าจริงหรือเปล่าพวกนี้ผมไม่ทราบหรอกอันนี้นะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคลิปอันนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกับทางคดีอยู่แล้วนะครับผลมันอยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้น 1เป็นเครื่องของแตงโมหรือเปล่า2ถ้าเป็นเครื่องของแตงโมมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่แค่นี้จบ นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ มือถือของแตงโมบางแจ็คจบชีวิตเลย <laughs> งานนี้ นะครับ คนด่าอีกเพียบ ฉะนั้นแล้ว ลุ้นแค่ว่าโทรศัพท์ที่บางแจ็คให้ไปเนี่ยเป็นของแตงโมหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเป็นของแตงโมนะ เพราะว่ามีการตรวจสอบเบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นทีมงานมาอาทิตย์คงแบบไม่กล้าออกมาพูดในหลายๆประเด็นแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่สำหรับผมนะ เพราะว่าผมก็เห็นมานานแล้วคลิปนี้อยู่ใน TikTok ผมทำข่าวแตงโมมาทำไมผมจะไม่เคยเห็นคลิปพวกนี้นะครับแต่ผมเคยเอามานำเสนอไหมเคยไหมครับ ผมไม่เคยให้ค่าเลย เนี่ยถ้าใครดูผมนี่จะรู้นิสัยผมเลยว่าถ้าคลิปแบบไม่มีที่ไปที่มาลักษณะนี้หรือว่ามันไม่มีความชัดเจนนะฮะผมไม่เอามานะครับ ผมนี่เป็นคนที่แบบ ทำข่าวหรือผมคิดแล้วคิดอีกนะประเด็นไหนสมควรที่จะเอามาขยาย มันจริงไหมมันใช่หรือเปล่า มันเคยออกสื่อออกข่าวกันไหมในช่วงที่ผ่านมาไม่มีเลย แต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้พวก TikTok มันไม่ใช่ไม่เข้าใจหรอก มันเอากระแสอย่างเดียวนะครับผมปั่นเข้าใจไหมฮะไอ้พวกนี้ TikTok หลายคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคือหลายคนว่ามันปั่นนะครับผมเอายอดวิวเอายอดไลค์นะครับผม ถ้าผมจะทำเอายอดวิวยอดไลค์นะ ป่านนี้ช่องผมคนติดตามเป็นล้านแล้ว ผมอยู่ในพื้นที่ ท่าเรือพิบูลสงคราม1เท่าไหร่ เป็นเดือน นะครับตั้งแต่ผมอยู่ตั้งแต่ปีก่อนน่ะ3 เดือนนะครับผม ถ้าผมจะไปถ่ายเอาแบบ ไปตอแหลคนเอาไปโกหกคนน่ะถ้าจะเอายอดวิวเฉยน่ะทำไมผมถึงไม่ทำล่ะ นะครับ มันอยู่ที่จรรยาบรรณของเรานี่แหละนะครับผม นะครับไม่ใช่สักแต่จะเอายอดวิวอย่างเดียวนะแล้วผมก็ฝากให้ข้อคิดประมาณนี้นะครับทุกท่านอย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับผมกับคลิป2คลิปนะครับผมหรือคลิปที่3 3คลิปก็เลยหรือคนที่ชื่ออลิสเนี่ยนะครับผมที่เป็นคนทงคนถ่ายเนี่ยนะ แล้วบางแจ็คก็อ้างอีกนะว่าไม่ได้คุยกับเขาอาจจะลืมหรือเปล่าไอ้บางแจ็คอาจจะคุยจริงแต่อาจจะลืมไปหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับผม ไลน์ทุกวันนี้มันปลอมกันได้นะผมอยากจะปลอมเป็นใครก็ได้นะผมอยากจะปลอมเป็นบางแจ็คก็ได้อยากจะปลอมเป็นหมอวัฒวัชชัยก็ได้อยากจะปลอมเป็นอาจารย์มาเทพก็ได้ผมก็ทำได้หมด นะครับอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะว่ามันสามารถปลอมกันได้ผมถึงบอกไงว่า ข้อมูลในมือถือพี่โมเนี่ยนะครับผมแชทไลน์อะไรต่างๆของนักการเมืองเนี่ยก็ต้องดูว่า เป็นของจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องเช็คให้มันละเอียดมันจะได้แบบว่าไม่น่าแหก กันนะครับผมเช็คแต่ว่าผมเชื่อว่า DSI เนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะตรวจสอบอะไรที่แบบมันชัดเจนอยู่แล้วรอดูนะครับก็เห็นว่า หลังจากที่รับโทรศัพท์ไปเนาะใช้เวลา2ไม่ใช่2นั่นแหละ2สัปดาห์ไม่ใช่2วันนะ2สัปดาห์โดยประมาณ อย่างเร็วๆก็อาจจะสัปดาห์นึงก็ได้ นะครับก็รอดูแล้วกัน นะครับ โอเคครับทุกท่านเสพข่าวอย่างมีสติด้วยความเป็นห่วงจากจอนนี่ นะเป็นห่วงทุกท่านตอนนี้ผมยังขาดอยู่นะยังขาดผู้สนับสนุนที่จะให้ผมเดินทางไปทำข่าวพี่โมวันที่16 17 18 19 20 5วัน ใครจะเป็นสปอนเซอร์จะสนับสนุนผมในการเดินทางติดต่อที่ Line RERUJOHNY นะครับผมนะติดต่อที่ LINE นี้นะครับ ID นี้นะครับ RERUJOHNY นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้นะครับ ประมาณนี้ทุกท่าน สวัสดีครับ